สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้อง พ้อกันตอนเช้า มื้อนี้ก็สิเข้าสวน เด็กน้อยก็ตื่นละ ตื่นเช้ามาเบิ่งนอนไปคนละที่ละทาง
สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
บักพริกเฮามันสุกพี่น้องเอ้ย ตัดทางขวัญมันเลยเด้อ ตัดจำขวัญจำขวัญโลด ตัดเอาตัดเอา
อ้าว นี่อ้าว
โอ้ยบ่ได้จักเทื่อดอกเด้อ <laughs> สิได้กินอยู่บ่
นี่ นี่ ป้าสองเดียว
มันเริ่มสุกแล้วพี่น้อง
ตัวนี้
เอาตัวมันสุกแล้วเอาโลด
อ่ะอุ้ยแต่ ได้หมักยิบมานำอุ้ย อาดูแก้หมักยิบ
ตัดมาไปตัดฮอดง่ามันพู้นน่ะ
เอาเฟอตัด
โอ้มามา ตัดพริกพี่น้องเอ้ย มันสิยากตัดพริกบ่เนย ฮะ ยากแต่ว่าตัดพริกนี่ นี่ยากบ่ โอ้ คราวเดียวยังได้เท่าใดหน่วยล่ะ โดโดกัดให้ก็ยังง่าย
อาจิเพชรทันที เชี่ยหมักผิดให้ไป อ่า หยัง
มีหยังนะจ๊ะ
หาย
ลมพัดบ่ มันสุกแล้วนะพริกนะ
ลงมาตึง ลงพัดตึง เล่นจังอ่ะเล่นจะขึ้นตึงลงไปเลย เออ ตัวเออจะจะถูกเนี่ยอะไรนะ ผมผิดตัว โอ้โอ้นี่นะ โอ้ย
เผ็ดขนาดได้พี่น้องเอ้ยพริกนี่เว้ย สุดยอดก็เผ็ด
หาบลุง หล่นอืม ที่คือบ่หล่นเนาะ เอาแตะตะซุกมันบ่
อืม
ยิบมันเนี่ย อุ้ยพอดาว พอดาว
หืม
แม่ม
อืม
เด็ดกันเด้อ ต้นนี้คือมีแต่ว่ายิบยิบยิบ อุ้ยมือ
พริกน้ำหมอกพี่น้องเอ้ยพริกกะเหรี่ยง เอื้อนเอาพริกกะเหรี่ยง
กล้าเลี้ยง เลี้ยงอะไรแบบนี้
พูดถึงปลาเลยเก็บเป็นไก่ พริกกะเหรี่ยง
ว้าว
ความเด็ดอยู่บ่ต้องห่วง วิดีโอเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ก็จริงไข่ก็มีอยู่บนนั้น
มีหยัง
ปลูกทุกอย่างที่กินได้
มีหมอก
เก็บบักพริกสุกยามเช้าพี่น้องเอ้ย
ออกนอกกูตัดคนเลย เอาไป
เนยๆมาเครือหน่อยเนย
นี่
อืม
เอาบ่
เก็บมาเลย
อย่ามากวนหมูได้ลูกกูตัดออกได้คนนะ
เอาบ่ได้ปั๊บไง เด็กมัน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 
สบายดีป้าลุงหรือบ่
สบายดีแล้ว
สบายดีเลย อืม ต้องมา เก็บบักพริกยามเช้าพี่น้องเอ้ยก่อนพาน้องเนื้อไปฉีดยา
ก็นะ
ฉีดวัคซีนตอนเช้านี่แหละแปดโมง
อ่ะ ไปสิมา
ไปฉีด
เกี่ยว
ไปฉีดอยู่ห้องหมอไปฉีดอยู่สุขศาลาศรีสว่าง
ไอ้จะไปสิอยู่วันที่สว่าง เนี่ยว่า
แม่
ไปไกลอีกที่
ไปฉีดยาวัคซีน โอ้ยเบี้ยบักฮุง
เดี๋ยวมันเหยียบเหยียบพักขนาดนี้โด
อืม
บุได้เรื่องอีหยังเลยมากูไปเห็น
น้องสิไปโรงเรียนเลยบ่ ไปโรงเรียนเลยบ่
อืม
ไปก็ลงไปเอาเครื่อง กันสิไปนำ
ออกระบองเฮียน
ป้าลุงถามอยู่น้องเนยทำไมไม่ไปโรงเรียน
บ่ออกสิเขายามได้ซะเขาสิปิดโรงเรียนนี้ปะ
จักดอยเขาก็ปิดแล้วสงกรานต์นี่เนาะประมาณวันที่สิบบ่ เขาก็ปิดแล้วล่ะ ปิดให้นักเรียนไปเที่ยวปิดแล้วบัดนี้กลับมาเขาแล้วก็เซ็งใหม่ อู้ยใบขามอ่อนแต่สิมีแมงขนูนนะมึงดู
จักว่าอยู่ต้นน่ะบ่จักว่าหลายๆบิน
มันบินไปเอาหาเอาไผ่
บินมาไฟ
ไอ้ต้นใต้ของเราน่ะก็ใบใบขามอ่อนนะจ๊ะ ลุงถามถามเมื่อไหร่น้องเนยจะไปโรงเรียน
ผิดคณะแม่
เอาเลยตัวน่ะ มันเรื่องๆเนี่ยช้ำได้ช้ำหนึ่งนะเอาเลยเนย
นั่งไปวันไหนก็ไปวันนั้นเลย ถ้านั่งไม่ไปก็จะแสดงว่านั่งไม่ไป ดูจะทำยังไงก็นั่งไม่ไปแล้ว
เด้หน่วยใหญ่ๆนี่เนย
จะดิบจะดิบ
มะเขือน่ะ รสชาติเลย เอารสเนื้อมะเขือน่ะ
อย่าดิบอย่าอย่าดิบอย่าเอาอยู่แบบนี้
นี่นี่ในตีนน่ะต้นน้อยๆนี่เออถางทั้งพี่
เอ๊ะ
นี่นะนี่ นี่นะนี่
ใส่
นี่นะนี่เห็นบ่อย
คื อ
เอารส
ว่า ไหนจักเลย ตัดให้หน่อยสิ อ่ะน้ำปั๊บนุ่มไปนำด้วย
ปั๊มหนุ่ม บักโดมันกินใบบักถั่วแก่พิษมันวะ บรรยากาศยามเช้าน้อง
เออกูได้ฮอบบี้
เนื้อก็ยังนอนอยู่พี่น้องเอ้ยนอนแล้ว
ได้ อืม
เรื่องหูคืองามที่ปลูกเรื่อง
เออ
อ๋อตัว ในในหนานะชาเอารสเออเด็ดเอา เก็บเอา
ไม่เหล็กเลย
เดี๋ยวหงนางงามเลยเนาะ
อุ้ยเห็นดัก
ความงามพี่น้อง
เอ๊ะยัง เอ๊ะ
แดดมันส่องเนี่ย ได้ได้หมากหนึ่งนะพอดีเลยเนี่ย เขือนะมาเนียน ที่ข้างหน้าเลย
เดี๋ยวนะ
เนียนกิน
ข้างหลังจะนะ
จะฟ้าแห้ง
ดู
เมื่อคืนนี้สุพนกับพากันไปเยี่ยงแต่ว่า
บ่ได้
บ่ได้อิหยังเลยปะลุงเลย
ได้อยู่
เห็นแต่แมงสาบลายดีเหรอ
อืม ตอนแรกเราจะไปแหย่เนาะ แหย่มากินแหน่อยากอยู่ไปแหย่ สองสามมื้อเลย
นี่บอกของสุด ไปกัน
เออเออ เออ
นี่จะไปหักหงามันได้
เออ
หักหงามันเลยจบกันเลย
มาเกิด
ตายเลย
อืม
ตูดน้ำใหม่ก็มีแล้วนะ มันเป็นตูด บ้านยังไงเป็นได จนทั้งลุ่มนี่มันได้กินเพื่องแล้วมันงามเนาะ ช่วยกันเก็บพริกสุก
เอาอย่างนี้
อุ้ยเขาเอาอันนี้ไปจากไหนนะอันหมากมันนี่มึงเนี่ยผักบุ้งนี่ จะเป็นในมันไปจากเนาะนี่ เป็นผุอันนี้
มีในแล้วในเต็ม
อืม
โอ้ย
ของเฮานั่นพี่น้องว่าอันนั่นในตีนจ้ะน่ะดาวเรืองๆน่ะเอาโลด
ไปนี่
อืม ไปแล้วแล้วมันเหี่ยวเลย ถ้าเฮาบ่เก็บตอนนี้นะมันชุก มันเหี่ยวคาต้น
จะสื่อบ่ได้
<laughs>
เลยโค
นอนหลับฝันดีบ่สองสาวนี่
แม่ฟัน
นอนไปบ่
กิ่งเหรอหอมเสียงงา
พอดาวเปิดพัดลมให้บ่
อืม
อากาศมันร้อนแห้ง
มือละสี่โต้หาโต้เปิดพัดลมนะพี่น้องเอ้ย <laughs> คาไฟแดนนี่นัก
ของเนยกันน่ะ
นักหน่วงอยู่ดอก
ของเนยกันนัชชา
อืม
เอา
สองคนคือสี่โต๊ะอันนั้นน่ะ
หัว ไปบอกมันเหาะ สองคนไม่นั่งกับโพดาวสามคนทั้ง
ว่า
ทั้งตีนเจ้าทั้งหลังเจ้านะ
ธันวา
บ่ได้อึด
คืนละสี่โต้เปิดพัดลม
คือละสี่คืนเหมือนบ่ซะ
สี่สี่
ได้เลยยกให้ไปลูกมึงดูพริกงามๆมึงน่ะ
สี่พัดลม
เอามึงกูนี่แหละพี่น้องเอ้ยภาษาบ้านเฮา
ตัวที่หากับ อยู่เที่ยงหน้า ไปบอกตัวบ่อยากนอนอยู่ในมันเหาะ
อืม
อืม
อัพก็มันเหาะ แยะ
อยู่เที่ยงหน้า
เฮ็ดงาเขาไม่เท่าฮักเออ เก็บไว้ได้ลายเติบไปดิเด้ ทั้งพี่นี่ งาทั้งนี้ ดกเป็นปุ่มเป็นปุ่มพี่น้องพี่น้องสะออนเห็นแล้วก็
เหี่ยวเบิดอะ
นี่ไงเห็นแล้วจุดสี
พริกดกเก็บบักพริกยามเช้า นี่นะเป็นช่วงใช้เป็นหมากผักบุ้งนี่
ไหน
หมากมันก็หลายอยู่แต่ก็เอาเห็นแต่ดอกมัน เป็นหมากเอาไว้ ให้มันเป็นซะ เอาไว้หวานเถอะนะ
อืม
เก็บเอาจนเบิดไปแล้วละไก่มันเห็นมันบินเข้ามาสอบมาซับ ยังดกอยู่เลยพี่น้องเอ้ยมันพริกอยู่
ปีกระดก
เก็บขายก็ได้ขายอยู่
เจ้าปีกระดกดก
หากราคามันถือ หาพันกับ ทุ่งบักใหญ่ ถ้าซื้ออาหารนะสิบพันนะดาเนาะ ซื้อช่วงของเฮาบ่ทันได้เป็นหวยบัดของเฮาเป็นได้กินบ่ไหว ปิ้งตำแจ่วบ่ ไม่ได้เก็บตลอดได้
น่าได้กินได้สิปลูกเพื่อว่าสิเป็น
อืมมันสาเนี่ย
ถึง
ได้แต่นัดชาน่ะหมากแดงๆในตีนของเนยนะ เออ ไม่ใช่ได้หลายเติบบ่ เสียงปั๊มนมไปนำพี่น้องได้หลายเติบไม่ใช่ยกเนยยกยกมาดู
เออเนี่ย
อืมได้หลายเติบบักเขือบักแข้ง บักพริก
เกลือ
อืม
พริกยิบจะเก็บไปบดดี
บ่บ่เก็บ ให้ปลาลุงเบิ่ง
ได้สิกินก็เก็บไป
โอ้ย มะเขือ หวานเนี่ยมะเขือนะ
อืม ไป ถึงเที่ยงป้าบัดนี้
เจ้าได้ดี
เรียบร้อย
ไปไป
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยไปหาปล่อยงัวน้ำเด้อ พอกันคลิปหน้าขอบคุณหลายๆพี่น้อง
มันไปลงตอนนั้นด้วย
สบายดีพี่น้อง ไก่เขามา